เช้าๆวันนี้เราก็มาดูสวนหน้าบ้านเล็กๆของเรานะครับ เป็นสวนที่เราตั้งใจปลูกและดูแล เวลาตอนเช้ามานะครับ ตื่นเช้าก็ได้เห็นสีเขียวๆหน้าบ้าน หลายๆคนก็ยังรู้สึกชอบเหมือนผมนะครับ แต่ว่าแค่ไม่มีเวลาทำหรือบางคนก็ทำแล้ว บางคนก็มีพื้นที่เยอะกว่าผมด้วย นี่นะครับเช้าๆเรามาให้อาหารทางใบพืชที่เราปลูกกันนะครับ อันนี้คือมะเขือครับ ต้นมะเขือเปราะครับ ให้พืชได้กินอาหารตอนเช้าๆครับ โดยให้ฮอร์โมนทางใบไป โดยการฉีดพ่นนะครับ โดยที่เราใช้สูตรผสมของเราเองนะ ในการพ่น อันนี้ก็จะเป็นพวกอะไรนะครับใบกะเพราแดง นี่เป็นพริกนะครับพริกกะเหรี่ยงที่เราปลูกไว้แต่ออกลูกค่อนข้างจะเยอะแล้วครับ เด็ดไปกิน 2-3 รอบแล้วนะครับ รอบละโอ้หลายเม็ดนะครับ เผ็ดมากบอกเลยพริกตัวนี้ อันนี้คือพริกกะเหรี่ยงที่เราปลูกเองนะครับ ดูครับหักจนกิ่งนี่หายไปเลยครับ ลูกดกมากนะครับ กินรู้สึกว่าจะเด็ดไป 4-5 ครั้งแล้วนะครับ 4 ครั้งแล้ว อันนี้ใบก็เขียวๆให้อาหารทางใบของพืช พืชชอบมากตอนเช้านะครับ เราต้องเพิ่มสารอาหารเข้าไปนะ อันนี้คือต้นมะเขือเราก็กำลังปลูกได้ประมาณ 3-4 วันอันนี้กะเพราแดงเหลือแต่ต้นครับ เพราะว่าใบผมเด็ดไปหมดแล้วกะว่าให้มันแตกยอดมาใหม่ อันนี้คือตะไคร้ผมก็ให้ฮอร์โมนเหมือนกันนะครับ ให้อาหารทางใบเหมือนกัน ตะไคร้นี่กินกันโอ้โหหลายบ้านเลยแถวนี้ก็บอกให้เพื่อนบ้านเด็ดกินได้เลยนะครับตะไคร้อันนี้มันปันที่ 3 แล้ว ต้นยังไม่แข็งแรงเท่าไหร่นะครับ อันนี้คือดินที่เราผสมปลูกใหม่นะกะเพราแดงโรคกะเพราอันนี้ก็คือดินที่เราผสมนะครับ ปุ๋ยคอกดินแล้วก็แกลบดำนะ ไม่รู้ว่าจะดีต่อต้นไม้หรือเปล่า แต่นี่คือต้นนี้ก็สวยมาก เขียวใบใหญ่ ดูแล้วอบอิ่มนะครับ ใบโต นี่คือกะเพราแดงที่ผมตั้งใจว่าให้มันได้เมล็ดนะครับ เอาไว้ไปเพาะอีก ต้นนี้น่าจะสมบูรณ์ที่สุดเพราะว่า ปลูกก่อนเพื่อนนะครับแยกออกมาจาก กลุ่มก่อนเพื่อนแล้วก็เอามาปลูกในกระถางนะครับตอนนั้นยังไม่ได้ซื้อกระถางมาใหม่ครับก็เลยไม่มีกระถางที่จะปลูก ฉีดเข้าไปนะครับเพื่อให้ ติดดอกติดผลเยอะๆนะครับ บางคนงงว่าทำไมข้างล่างไม่มีใบอ๋อผมเด็ดออกนะครับป้องกัน เชื้อรานะครับไม่ให้เกิดโรค นี่ฉีดเข้าไป เช้าๆนี้โดนแดดปั๊บมันจะได้รับสารอาหารนะครับ พอฮอร์โมนโดนแดดปั๊บใบก็จะสวยโตเร็วนะครับติดดอกติดผลเนี่ยผมจะให้ดูดอกนะครับ นี่คือดอกพริกที่ยังไม่ติดลูกครับ โดยผลของการฉีด ฮอร์โมนทุกวันนะครับติด ดูดิครับ ยอดไหนก็มีมองไปยอดไหนก็มีดอก กำลังจะติดลูกนะครับเพราะว่า ผมจะเก็บกินเรื่อยๆนะครับครั้งละ 4-5 เมตร 4-5 เมตร นี่ก็โตอีกแล้ว บ้านผมชอบกินเผ็ดก็เลยปลูกพริกที่มันเผ็ดๆไว้กินนะครับเนี่ยคือ นี่ลูกที่กำลังจะโตต้นนี้หัก จนกิ่งหักไปแล้วนะครับลูกออกเยอะ เด็ด ลูกพริกไปกินจนกิ่งหักอันนี้คือลำต้นครับ อันนี้คือยอดที่แตกออกมา ด้านล่างของลำต้นก็ฉีดมีดอกประมาณ 2-3 ดอก กำลังขึ้นนะครับ เดี๋ยวก็ติดลูกไม่นาน นี่คือสวนเล็กๆหน้าบ้านนะครับเช้าๆเรามาดูความสดใสความสดชื่นของธรรมชาติที่เราสร้างขึ้นมาเองนะครับ เป็นผักสวนครัวรัวกินได้นะครับเป็นผักหน้าบ้านเขียวๆแต่ว่ากินได้ ไอ้ขาวๆนั่นก็คือ นะครับจุลินทรีย์ที่ผมเพาะไว้นะครับเอาไว้ลดดินให้มัน สมดุลนะครับทำเองนะครับทำเอง ให้ดูอีกรอบนะโอ้มะเขือใบมะเขือ นี่คือหน้าบ้านนะครับหน้าบ้านกรุงเทพนะครับไม่ได้อยู่ต่างจังหวัดกรุงเทพพื้นที่เล็กๆเราก็สามารถปลูกได้นะครับ ใครที่มองหาแนวทางการปลูกนะชอบกินเหมือนผมเอาตัวอย่างผมไปปลูกได้เลยนะครับ ปลูกไว้กินเอง ปลูกไว้กินเองรับประทานเองอยากกินอะไรก็ปลูกอันนั้นนะครับผม นี่คือตัวอย่างเล็กๆน้อยๆสวัสดีครับไว้เจอกันคลิป